สบายดีจ้าพี่น้องวันนี้กะมาลบผลว่าซานพี่น้องเอ้ยฝนตกแห้งอะไรเอาว่า
มากินตำแคมของบ่ว่าน้ำต่
มาก็ฮอดส่วนอันนี้ส่วนอันนี้ ส่วนนั้นยังก็ส่วนญาท่าน
ำอันอนุวงศ์เหรอเจ้าอนุวงศ์ได้อยู่
อนุวงศ์
ปันคนอยู่หั่น เดินหญ้าว่าซั่นซะ
เดินเนี่ย สะอ้น
สบายดีพี่น้อง
คือน้อยหนาว สาวน้องเป็นแหงหนาวก็เพิ่น ไม่ว่าเขาเพิ่นเสื้อแขนยาวเพิ่นหนาคักเลยเสื้อแขนยาวนะ ที่ซื้อมานุ่งอ่ะ คำโบแพงนะเท่าเลย โอ้แพงอยู่เดี๋ยวคือว่า เดี๋ยวพี่น้อง พอดีผลเช้าก็เที่ยวพาเดี๋ยวออกกันนี้เนาะ
ออกไปไปไปเอาไปอันนั้นเด้
เนี่ย เอาไป ผลเช้าแล้วก็พาเดี๋ยวกันออก
ขึ้นก็ ไปลงแพบ่
ลงแพกะลงถ่ายคลิปซะน้องมันจะได้ก็ออกกัน
ตอนนี้ก็กำลังจะออกไปแล้วพี่น้องฝนตกแห้ง มาฮอนในตัวเมืองสวรรค์อันนี้ก็ไป ตอนนี้ก็เปลี่ยนคนขับไปด้วยจ้าพี่น้องเอาไม่น้อยครับแล้ววันนี้ เด็กน้อยขี่รถถีบเลาะแล้วพอพี่น้อง
นี่คือเดินทันออกกำลังกาย
ส่วนท่านหนูฮักว่าอยุจะว่าสิว่าว่าส่วนท่านหนูฮักอะไรวะ
นี่
ท่านหนูฮัก ภูมิสวัสดิ์ สาวน้อยหัวพี่น้องเรือจวดแค่น่ะ
ครับสิ
อันนี้ก็ว่าจอมแก้วเด้อไม่อัน ทานไม่เท่าสะน้อมเอาไว้นี่แหละพี่น้องไว้ว่าจอมแก้วนี่แหละ
แม่เด็ก
อืมหาหน่อไม้เมื่อแก่งไปยังไง
จะให้จากสนอง
สะน้อมจะขาหน่อไม้เมื่อแก่งเห็นแหน่งมาแล้วอยู่นี่หาหลายขนาดเลย
แค่ ขอแค่ราชิลงจะลึง
ป้าแหน่งหน่อไม้พี่น้องสีกระดูกกระเดยอยู่สะน้อย แหน่งหน่อไม้ เออ
หมวกกันน็อกก็แม่
พี่น้อง พาแว่พากันแว่ชมวิว วิวธรรมชาติฝนกำลังตก
ฝนตกหากะเช้า
ทางไทยงามงามเนาะ
งามบ่แม่น้อย
งามงาม งามอะไรฝนเลยเดี๋ยวไปฝนถ้าก็เศร้าฝนตกเนาะ
ฝนหากะเช้าพี่น้องเอ้ย
ฝนก็โพดโพเนาะพายุเข้าเนาะ
มาใครเนี่ยแต่ว่ามัน
หมักเดือได้นี่
อืมมักเดือ
เพื่อนแคมคอนกับขัดเนาะ
ใครเนี่ยแต่ว่าช่วงว่าอ้ามักเดือกำลังออกมักเดือน้อยนะฮะสาวน้อยพอดีกินเมี่ยงเนาะ
ไปเอาหน่อยไปลง ไม่ใส่
เด้
ใช่แล้วก่อน
พี่น้องเพื่อ
ถ่ายลง
เนาะ
เพื่อ
บัวราคาเนาะ
ว่าดอกดอกยอมันต้น
สะอ่อนเนาะอยู่แคมป์ของปลูก
สะอ่อน
ปลูกยังก็งามเนาะ
อืมป้าโยมโบราพา <laughs> สาวน้อยเพิ่งวันย้อนเนี่ยย้อนตีได้นี่ พัดนั่นแซ่บไปได้นี่
มักเดือน้อย
พัดหอย หอยบัวละพา มันต้น ทางพุ่นกามุกดาหารเด้อพี่น้องพังไทย
นี่ได้อันเรือหาปลาเนี่ย
ใส่ เออเหือหางยาวนี่ เหือหาป่า อันนั้นก็แม่นอันหนึ่งบอกแพร ฮะ
เขาปิดแล้วแต่เป็นทางเขา
เออ คักเนาะ โอ้อันนั้นก็สะพานเนาะสะพานข้ามแม่น้ำโขง
อืมใกล้กับสะพานเลย งามในธรรมชาติเมืองเนาะ
แม่นงาม
เปลี่ยนมันบอก เอฟ ซี
มื้อนี้เมียนเปลี่ยนบรรยากาศเด้อจ้าพี่น้อง พากันมาเลาะเบิ่งซื่อๆดอก
เนาะ มาเลาะเบิ่งธรรมชาติแคมของพี่น้อง เบิ่งลงเครื่องก็
สะอ้นน้อยสิโทรให้สปอนเซอร์มาจ่ายบ่เนาะมีอยู่บ่สปอนเซอร์เฮานี่สปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนี่
ผู้ใหญ่ใจดีเขาคือสิบ่มีมาจ่าย
คือสิบ่มีล่ะพี่น้องเอ้ย งามแท้เนาะหลังหลังฝนตกเนาะ
ฟ้าหลังฝนมันงาม
เห็นบ่นะคะ
มากเสมอเด้อ
พระใหญ่ค่ะอยู่เทิงจอมภูนะพี่น้อง คือสิบ่เห็นดอกเนาะ
ทางไทยเนาะ
อืมทางไทย
น้ำคือลงเนาะน้อมเนาะ
เออน้ำบก
ทางนั้นขึ้นมาพี่ได้
น้ำบก
เขามา กินมีอันยังนี่เฮาเนี่ยมากินหยัง
โอ้ยมาชอบกินตำเนี่ยมันจังบ่แพงปานใดเนาะเออตำทอก
ตามทะเลเนาะ บอกว่าหกหนึ่งห้าสิบบาท
เออมันจังอืม
หกห้าสิบ บ่แพงดอกเนาะ
อืม
หกห้าสิบบาท สองหกก็ร้อยบาทเนาะ
แม่น อันนั้นก็สะพานข้ามแม่น้ำโขงเด้อมุกดาหารนะนะ ตอนเออมนไอ้เพชรถ่ายรูปเออถ่ายคลิปกันตอนนั้นแหละ
ในเข้มของนั่นแหละ
เออ
สะพาน
สะอ้นบ่
น้ำออกบอกเลยเด่น เนาะ
อืม
น้ำมันลงแล้วมันข้างน้ำมันไหล
แม่น ค่ะค่ะ สบายดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้กะอันสาวอ้นพามาเลาะแพ มาเลาะเบิ่ง
กินดำ
โอ้ผักขาวทองเลยค่ะ
มัน
แม่นละว่าสาวน้อยป้าบักเพชรดิ
งาม อืม
คักอะดี
ที่ขี้หนูอ้าเขาตั้งอันไหนไว้เนาะนี่
อืม
ให้พี่น้องเบิ่งให้
พริกขี้หนูนะคะ
น่าเนาะ
พริกขี้หนู
เขาพักเขาทองงามมาเลย
อ่า
เห็นบ่จะพี่น้องดก พริกขี้หนูเหรอนี่
โอ้มาฮันนีมูนเขาปล่อยบีมแน่นอนเนี่ยนี่
เออ
คันนี้เลยนะ
เพิ่นอยากมาหานิมนต์กับอัน
<laughs> ปล่อยบีม
ว่าที่สามีเพิ่นได้จากพี่น้องเด้อ
<laughs> เออสาระต้นอันนี้แพงนะ อืม
บ่
อืมแม่นนี่เขาถามเบิ่งนะ
อืม
เออเป็นต้น
อืม อืม
งามแพง
เบิ่งพุ่นเนาะโอ้ยงามเด้เนาะ
อันนั้นคือมุกดาหารนะพี่น้องเด้อตรงข้ามนะ
พี่น้อง
แพงบ่น่ะหานอม
กำลังย่างเข้าไปฮะ
แพงบ่
อันนี้แหละอืมแพงอ่ะต้นจากต้นอย่างต้นต้นวาสนาบ่ต้นอย่าง
อืม กกน่ะ บ่แม่นติ จักกกหยังเนาะนั่น
อ่า
งามพี่น้องสะออนธรรมชาติพากันมาชมเบิ่งพี่น้อง
พากันมาที่ชื่อได้พี่น้องกันได้กะกลับแหละ
มาชมธรรมชาติเนาะ
มามาเฮ็ดคือคนมีเงินเถอะนะพี่น้อง
มีบนใด
<laughs> เบิ่งได้งามๆถ่ายถ่ายให้ถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งเลยเนาะธรรมชาติเนาะ
แม่น
ไปเขาลองลองเข้าไปข้างในเนาะพี่น้องเนาะไป
ลองเข้าไปเบิ่ง
สาวนอม อื
ประการเห็น
ม เบิ่งกับพี่น้องเลย
ประการเห็นกล้วยหมอกกล้วยไม้นี่
ปลูกไว้ยั่วตาอยู่เนาะอันนี้เนาะงามมันมีแต่แนวงามๆมันก็พี่น้องมีดอกนี่อีกนี่นี่ดอกแดงๆนี่ สาวนอม
นะ
ดอกนี่นะ
อืมงาม
สีแดงเนี่ย
งามคือสาวนอมเนี่ยแหละ
<laughs> เดี๋ยว พี่น้อง มุกดาหารได้จ้าฟังนะงามงาม มาพี่น้องส้มนะจ้ะพี่น้อง
ไปกินเฮือลงลงน้ำข้ามไปมุกดาหารเนาะ
เนาะ นะจ้ะงามงาม
ข้ามไปหา เอฟ ซี สาวนอมสิสิโดดโดดน้ำข้ามไปแล้วพี่น้อง
อืมแจ้งเลยค่ะ
โดดน้ำข้ามไปกันเด้อพี่น้อง
ธรรมชาติเนาะ
ใช่
ขอโทษขออภัยด้วยจ้าคันมีหยังผิดพลาดกับพี่น้อง น้องกับสาวน้องก็พากัน
โดดน้ำข้ามไปก่อน
มาเลาะเล่นซื่อๆนี่ ฮะ เรือเขาหาปลานั่นสาวน้อง สั่ง อาหารอาหารสวนพิษจ้าพี่น้องเรือแพสวนพิษเด้อจ้า ธรรมชาตินี่สุดยอดเลยจ้ะพี่น้องเด้อ เสียงมีแขกมีคนก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ามันก็ นี่เด้นี่นี่แห่งเห็นอัน
นั่ง
สะพานคักเลยจ้ะพี่ เห็นคักเลย
สะพานข้ามแม่น้ำแห่งที่สองเด้อพี่น้องมุกดาหารกับสะหวันนะเขตเนาะ
แม่น งามมาเลยมุกดาหารพังไทยแห่งงามพี่น้องเอ้ย
งาม
เอาตำเนาะ เขาอ้นว่า อันนั่งนี่เนาะนั่งนั่นแหละนั่งได้สิกินหยังในอ้น เอาตำเนาะเฮาเนาะ
เออต่ำเอามันจะ ขอนั่นแหละอ้น ไม่โน่
นั่งนี่นั่งนี่เนาะ
พี่น้อง
มันห่ม
โอ้นั่งอยู่ค่ะมันสว่างมัน
พี่น้อง
บ่โอเคโอเคซะมันจะไป
แจ้ง
อย่าอย่าห้ามสาวอ้นอย่าห้ามอย่าห้ามค่อยอย่าห้าม
นั่งกันได้จ้ะพี่น้องเด้อ ไปแม่ไปแม่ไป
เซิร์นอาจารย์สาวอ้นค่ะ
อย่าซ่าโดดโลด
อย่าซ่าอย่าซ่า
อย่าซาโดดลงพี่น้องเซิร์น
มาเสิร์ฟพี่น้องเอ้ยมาอันพาสาวนอมมาเมืองสะหวันนะเขตก็ต้องพาเพิ่นมาแคมของเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ
จะน้องบ่เคยมา
มากินหยังแน่นี่ฮะอ้นน้อย
สั่งตำทะเลพี่น้อง
สั่งต่ำทะเลกิน
มาจังบ่แพงอะไร
หกอันหกเท่าเลย
หกหนึ่งห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
หกห้าสิบบาทจ้ะพี่น้อง
งามนะพี่น้อง
สั่งอย่างเดียวก็พอเนาะ <laughs> สั่งอย่าง <laughs> อ้นน้อยกันกำลังแกแจงมองหนังนะจ๊ะ
โอ้ย ลาพี่ลาน้อง ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้าเริ่มกดไลค์กดแชร์ช่องสาวนอมพาแซบเด้อพี่น้อง
ต้นมหาไซเด้อจ้าน้องนัด
น้องนัด
พ่อหวันแม่น้อย
พ่อหวานแม่น้อยพ่อหวานทีเคสเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็พ่อแม่จี๊ดพ่อแอ
ขอบคุณทุก ขอบคุณเอฟซี
สาวพ่อแพนสาวนุกขอบคุณทุกกำลังใจทุก
ลุงนภาในเรื่องอย่างเด้อจ้า
คอมเมนต์ทุก เอฟ ซี มันทุกคนมันทุกคนนั่นแหละพี่น้อง
เอ้ยคือ <laughs> ขอบคุณหลายๆนะจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆบ๊ายบายบ๊ายบายนะจ้า
บ๊ายบาย